เราชิงใจทีมนะ
คาย่า
Kaya FC
แมตช์ชิงชนะเลิศนะครับระหว่างติ๊ก6กับ Kaya FC นะครับ
เช้า มั่นใจนะ เน้นๆหน่อยเน้นๆหน่อย
ให้เสียงกันหน่อยให้เสียงกันหน่อย สวย เฮ้ยเอ้ย
ไหม ไหมเฉินแทงได้นะลูกแทงได้นะเอ้ย อ้าว เอาโอ้โหจับ
สวย จะเฉียงอย่าให้ประกบดิ
ไม่เจอ
เร็ว ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว โอ้
เชาอย่าค้างแขนนานลูกค้างแขนนานมันเหมือนผลักเขาอย่าค้างแขนเอาลงลูก ดูเหมือนไม่ผลักนะ
อืม
เหมือนก็เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
ไป เล่นเสียว เฮ้ย
เอ้า
โอ้โห เสียเลย ตามมาตามมาชาวตามมาชาวตามมาลูกดีดีไปชาวต่อ เยี่ยมโอ้
สายลงอ่ะสายลง
โอ้ยยกขาเลยไม่เข้า อือฮึ อือฮึ อืม
โอ้ย โอ้ไม่แทง
บอกให้เด็กฝรั่งไปเล่นตรงนู้นเฮ้ยเรียบร้อยโอ้
โอ้ ย
ย บอกให้ฝรั่งไปตรงนู้นบอกว่าบาย <laughs> ทำไม
ได้แล้ว ได้แล้ว
อืม อืม
เฮ้ย
ถึงไม่ถึง อืม อุ้ย
โอ้ย
ขาอีกแล้วอ่ะ เอาเสาขึ้นเลยเสาขึ้นลูกไปซ้ำลูก เอา
อุ้ยกรรมการ
โอ้โหบีสองคนไม่ฟาวเลย เหลือง ยืนใกล้ไปลูก ถึงแพ้เรียบ ข้างอีกแล้ว Come on 6 6 เชื่อเสียง
โอ้ย
เฮ้ย
ขอโทษครับโทษครับ
โทษโทษ
ขึ้นผิดแล้วเปล่า ช่วยกันหน่อยลูกนัดสุดท้ายแล้ว ป้าเฉินลงไม่ช่วยหน่อยลูก
โดยเร็วเร็วเร็ว
ไปเร็วไปเลย
มาแล้วลูกตกแล้วจังหวะดีๆลูก
โอ้ย โอ้โห
เดือดเดือดเดือดพ่อเดือด ขึ้นโกนัดสุดท้ายนะขึ้นโก กำแพงสามลงไปช่วยหน่อยลูกตาเฉิน
ตาเฉินเกมรับเร็ว
ตาเฉินเร็ว
ตาเฉิน
ตาเฉินเข้าไปเป็นกำแพงลูกเร็วๆโอเค อ่ะ ครับเราต้องใช้ hurry up นี่แหละเนี่ยแหละไปแล้ว เรียบร้อย
อ้าว
ปลดปล่อยแล้วตอนนี้ก็รอ สวยสวยสวย
วิ่งเข้าใส่เลย
ยิงเลย
โอ้ยิงเลย
ไปแล้ว ไปแล้ว ต่อลูกยังไม่ออก โอเค โดนยันอีกแล้ว สวยๆลูกมาเส้นสั้น เอา ได้ยิงไงแล้ว เราไม่เป็นไรตามเกมเราลูก
ตามเกมตามเกมตาเฉิน
บีบเขาไว้บีบเขาไว้ให้เขาเล่นง่ายบีบเขาไว้
ตาเฉิน เรียก โอ้
นั่นแหละเฮ้ย
กรรมการโอ้
หลังเข้าแล้วนะ ไอ้เจ้า แสบขา
เริ่มร้อนแล้ว
เริ่มร้อน เฮ้ยปอไปลูก แทงได้แทงโอ้โดนเตะ
อืม
เฮ้ยแย่งกัน นั่นแหละสวยแล้ว
เข้าแล้ว
เล่นดีแล้วเล่นดีแล้วลูกกดดันเขาเรื่อยๆ เฮ้ย เข้าท้องเลย โอ้ สวยงามลูกเล่นบอลอย่างนี้แหละโอ้ย เหยียบบอลล้ม โอ้ บังบอลไว้คนหนึ่งลูกโอชี้ก็ได้โอชี้ก็ได้บังไว้หน่อย ข้างหลังพร้อมนะลูก ยิงเลยหรือเปล่า จะยิง โอ้ มาก่อนลูกมาก่อนเลี้ยงไปก่อนเรื่อยๆเลี้ยงไปก่อนให้ได้ให้ทีนี้ให้ สวยแล้วนั่นแหละ ตูม
อื้อหือยิงดี
เดียวไปเยอะ ไล่ไว้บอลบนตกเล่นครับดีครับ ช้าช้าช้าลูกช้าช้าช้าไปเรื่อยๆ
ไปก่อนช้าๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ให้ ยิงยิง ตั้งเฮ้ยไม่ได้สักลูกเลยลูกเชียร์อยู่
อืม
เอาสักลูกยิงหลายลูกแล้วตั้งแต่เมื่อวานเลย เล่นง่ายลูกกลับหลังได้ ซ้ายขวามีนะลูก
อืม โอ้
เฮ้ย เล่นเด้เล่นเด้เล่นเด้ ดึงเสื้อด้วย แม่นหน่อยเล้งหน่อยครับ
เน้นๆหน่อย
เน้นๆหน่อยลูก
เน้นๆหน่อย ใส่เลย
โอ้โห
อืม
เอาเรียบร้อยไหม เอา อะไรล่ะ งง เวลา
อีก5 นาที
เล่นได้เล่นลูกเล่นได้เล่น ครับดีครับตูมใช่ใช่ ให้ได้ให้เล่นได้เล่นลูก
ซ้าย
ดี
อืม
เริ่มมา
ดีดีถึงไหมลูก เอาถึงโอเค หลังเข้าแล้วลูก
ไป
สวยงาม
สวย
ชี้จัดอีกลูกนึงด้านงานเรียบร้อยมั่นใจแล้ว
เย้
ออกมาลูกออกมาออกมามาจากเส้นวง เดินบีบลูกบีบบีบบีบไปครับ ไล่ตามไปได้แล้วนั่นน่ะใจเย็นใจเย็น ดี ให้ได้แอลให้ได้ลูก ไปคนเดียวลำบากลูก
อืม
เฮ้ยโดดทำไมแล้วลูก ดี ให้เมื่อเห็นลูกให้เมื่อเห็นใจเย็นก่อนให้เมื่อเห็นให้ ยิงตัวเองก็ได้เอา แหมตรงเกิน เอื้อถึงไหมลูกไป เห็นไหม ยิง ไม่มีจังหวะแล้ว
เช็คลองนี่เช็คยิงเลยใส่เลย
ดี โอ้ย
เยี่ยมมา ถอยมาเลยถอยมาเลย
เอาถอยมารับลูกถอยมารับถอยมารับ
หลังเขา
ถอยมาถอยมาถอยมา
เช็คเบอร์11อ่ะเบอร์11อ่ะ อย่าปล่อยนะ เห็นไหมเช็คถอยวิ่ง
รีบไล่แล้วแล้ว
โอ้โห
โอ้อะไรอ่ะโอ้โห
อ่ะก็
เหลืองด้วย
จะหมดแล้วแหละ
อ๋อน้องนี่ขึ้นไปเขาอยู่หลังไงเขาขึ้นไปเยอะ ก็เลยตามไม่ทัน
เออ ใกล้หมด ก็น่าจะหมดละอีกนาทีสองนาทีครับ
เราตามมาลูกตามมา
อืม เฮ้ย
โคตรดี
มันต้องไม่โดนสักลูกเลยถ้าโดนอันตราย
วินเล่นง่าย
ตามมั่นใจพาไปเลยพาไปหน้าเลยถ้ามั่นใจ
กลับคืนได้ลูกโอ้โหให้ไม่ถึง ไปเก็บไปเก็บอัพไม่ทันเลย เอื้อลูกไปต่อแล้วเอื้อไปเอาให้ดีสวยเอาให้มาสวยไปมุม
กัน
ไล่ลูกไล่ไว้ไล่ไว้
หาสักคนหาสักคนดูลูกหาสักคน
โอเค
ตาเฉินตาช่วยดึงเพื่อนเร็วมาดึงเพื่อน เร็ว
จะมาปล่อยเขาเลยพี่พ่อ